บรรยากาศป่าตองเช้าเช้าทุกคนสวยงามมาก ว้าวว้าวเห็นนกไหมคะ สวยงาม โอ้โหสดชื่นสูดลมหายใจเข้าลึกๆนี่คือคนทำออนไลน์นะคะทุกคนไม่ต้องตื่นเช้าขึ้นไม่ต้องว่าคุณจะเร่งรีบอะไรเลยครูมาดามปุ้ยทำออนไลน์เนาะภายใต้แบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์โอ้โห มาออกกำลังกายสดชื่นมากสูดบรรยากาศ สดชื่นใครอยากได้แบบนี้บ้างเอ่ยใครอยากได้แบบนี้ อย่าลืมนะคะทักครูมาดามปุ้ยมาที่กล่องข้อความได้เลยมาดามปุ้ยทำแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ดื่มผลิตภัณฑ์สวยวันสวยคืนสุขภาพแข็งแรงมากแล้วแถมคุณยังได้อิสรภาพทางการเวลานะคะอิสรภาพทางการเงินเนาะทุกคน วันนี้คุณมาดามปุ้ยอยากจะฝากทุกคนว่าถ้าใครอยากมี passive income อยากมีเวลามาทั้งกินเล่นเที่ยวทำงานมีเงินไหลเข้าเหมือนครูมาดามปุ้ยแล้วก็ ทักมาได้ที่กล่องข้อความนะคะทุกคน Love you มาดามปุ้ยนะคะยินดียินดีแบ่งปันและยินดีจับมือสอนนะคะว่าทำอย่างไร เนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณมาดามปุ้ยขอ ลาลงแล้วสวัสดีค่ะบรรยากาศสดชื่นมาก